ทีนี้ครับเมื่อกี้เนี่ยเป็น เรียกว่าสมาชิกคนปัจจุบันคุณไพบูลย์นิติตะวันนะครับแล้วก็แหล่งข่าวที่เตรียมความพร้อมอยู่เรามาฟังอดีตเมื่อวานนี้เนี่ยคุยกับคุณศิระไปแล้วองครักษ์พิทักษ์ลุงป้อม
อืม ครับ อา ครับ
ไปดูองครักษ์เก่าอีกคนหนึ่งนะครับ
อ๋อ โอ้
ปารีณาไกรคุปต์ฮะ
อดีตคู่หู
คุณปารีณาไกรคุปต์วันนี้เนี่ยให้สัมภาษณ์กับเรานะครับโอ้โหถึงขั้นบอกเลย
ครับ
ว่าสาเหตุที่เขาดูดันลุงป้อมกันเนี่ยให้ลุงพูดให้ลุงพูดเนี่ย
อืม เออ
คุณปารีณาบอกว่าก็เพราะว่าไม่มีใครอยากพูดไงเรา
เออ
เพราะกลัวว่าถ้าพูดแล้วเนี่ยในอนาคตเขาจะย้ายไปเพื่อไทยหรือจะย้ายไปพรรคร่วมเนี่ยเดี๋ยวมันลำบาก
อ๋อ ไม่มีใครอยากพูด เพราะเตรียมจะย้าย อย่างงี้เหรอ
เตรียมชิ่ง
อ้าว
ก็เลยให้ลุงพูดแทน
<chuckles> โอ้โฮ อย่างงั้นเลย
และคุณปารีณาถึงขั้นบอกเลยนะครับว่าให้ระวังนะครับแล้วก็เชื่อว่าคงไม่มีใครออกมาปกป้องลุงป้อมหรอกเพราะถ้าเกิดออกมาปกป้อง
เออ
เดี๋ยวมันก็จะอนาคตเหมือนกับตัวเธอเอง
อ
เหมือนกับคุณศิระนะครับเอาไปฟังดูครับคุณปารีณาไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ
ื ม
ซึ่งเราก็ทราบกันดีว่าเป็นอดีตองครักษ์พิทักษ์ลุงป้อมมาก่อนให้สัมภาษณ์ พี พี ที วี ครับการลุกขึ้นอภิปรายไม่ไว้วางใจของพลเอกประวิตรโดยเฉพาะการต้องออกหน้าอภิปรายเองอันนี้สะท้อนให้เห็นเลยว่าทุกอย่างในพรรคบ่งชี้ให้เห็นว่าพลังประชารัฐมีแต่สสออกไม่มีสสเข้าพรรค จึงทำให้ไม่มีสสคนไหนอยากอภิปรายเพราะเลือกตั้งสมัยหน้าอาจจะย้ายไปอยู่กับพรรคอื่น โดยคนที่พูดยุแยงพลเอกประวิตรว่าพลเอกประวิตรดีที่สุดทั้งที่ในความจริงทุกคนก็รู้ว่าสุขภาพพลเอกประวิตร แล้วรู้ได้ว่าการอภิปรายในสภาเป็นอย่างไรแม้จะมีข้อมูลแน่นจริงแต่ไม่รู้ได้เลยว่าระหว่างอภิปรายมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง คุณปารีณาถึงขั้นบอกเลยครับ ต้องเตรียมรถพยาบาล
อืม
เตรียมท่อช่วยหายใจเตรียมหมอเก่งๆรอหรือเปล่า
อ้อ
ส่วนเนื้อหาในการอภิปรายของพรรคพลังประชารัฐคุณปารีณาบอกว่าไม่ได้คาดหวังและที่มีการอ้างว่าข้อมูลเด็ด ตัวเองวิเคราะห์เลยไม่เด็ดหรอก
อืม
แต่ถ้าหากมีข้อมูลที่ลึกที่เด็ด อาจจะเป็นการซื้อข้อมูลจากคนข้างในลักษณะเกลือเป็นหนอนฮะ
นั่นแหละ เขาก็ต้องทำไปฟอร์มนั้นแหละ โอ้ยลุงอะดีที่สุดเลย ลุงออกไปเลย
อืม
ทั้งที่ทุกคนก็รู้ว่าสุขภาพเป็นยังไง การขึ้นปราศัยเป็นยังไง การอภิปรายในสภาเป็นยังไง ทุกคนก็รู้อยู่ แล้วข้อมูลเนี่ยที่แน่นๆดีๆขนาดนั้นถ้าเป็นจริงนะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะถูกรบกวนไปหมดเลย มันจะถูกรบกวนไปหมดเลย โดยบุคลิกภาพแล้วก็ ลีลาหรือ ไม่รู้ว่าจะ เกิดอะไรเกิดขึ้นระหว่างการอภิปรายเลยนะ คือต้องเตรียมรถพยาบาล เตรียม ท่อช่วยหายใจ เตรียมหมอเก่งๆ เตรียมเยอะนะคะ
อืม
ในระหว่างอภิปราย แล้วก็มันจะเป็นการรบกวนข้อมูลที่เขาอ้างว่าแน่นๆเน้นๆของเขานะฮะ มากเลยค่ะ น่าเสียดาย
ปารีณายอมรับว่าเป็นห่วงพลเอกประวิตรนิดๆแต่เชื่อว่าคงไม่มีอะไรมองว่าพลเอกประวิตรคงตื่นเต้นก็เป็นปกติ บอกตอนเมื่อครั้งเลือกตั้งซ่อม เธอเคยลงพื้นที่กับลุงป้อมมาก่อน แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ลุงป้อมขึ้นเวทีปราศัยก่อนจะพูดบนเวทีตอนนั้นพูดประโยคเดียว ก็ทำเอาตัวเองแทบน้ำตาไหลแล้ว
ทำไมอ่ะ
เพราะดีใจที่พูดประโยคนั้นจบ
อ๋อ น้ำตาเลยน้ำตาไหล
น้ำตาไหลเลยดีใจมาก
อืมจบสักที
ส่วนการอภิปรายรอบนี้จะมีคนคอยช่วยพลเอกประวิตรเวลาถูกประท้วงไหม
อืม
ปารีณาตอบทันทีเลยครับไม่มีหรอก ช่วยไปเดี๋ยวก็เหมือนศิระเหมือนปารีณา
อืม
ก่อนจะพูดต่อว่าจำไว้เลยนะ คนที่ไม่รักลูกน้องจุดจบจะโดดเดี่ยวเดียวได้ในท้องเล่
โอ
คุณคุณไหมเพลงนี้
้ อ่ามาเป็นเพลงเหรอ
เพลงขอนไม้กับเรือฮะ
อ๋อ โอ้โห
โดดเดี่ยวเดียวได้ในท้องเล่
เออ
ลมพัดลมเพลอยมาไกลอะไรเนี่ยของบ่าววีเขา
อืม
นะครับเพราะคุณปารีณาเหมือนจริงๆเธอร้องเพลงให้เราฟังด้วยนะ
ครับ
ถามย้ำอีกโอ้โดดเดี่ยวเลยเหรอโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเลเลยเหรอ
อืม
แล้วอยากจะให้กำลังใจอะไรพลเอกประวิตรไหมปารีณาตัดพ้อโอ้ย เขาจำชื่อปารีณาไม่ได้แล้ว
อ้าว
ไม่ได้มีประโยชน์อะไรแล้ว
อืม
วันนี้ต้องเลี้ยงไก่ไปสร้างเล้าเก่าไปต้องสูญเสียทุกอย่างอาชีพการงานไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรมหรือรัฐสภาที่อยู่มา ยี่สิบ ปี ไปฟังเสียงคุณปารีณาให้สัมภาษณ์จังหวะนี้
ลุงป้อมลุกขึ้นมาอภิปรายใช่ไหมคะแล้วปรากฏว่าทางทีมผู้ประท้วงที่ฝ่ายรัฐบาลเขาวางตัวไว้เขาลุกขึ้นประท้วงคุณเอ๋ประเมินว่าทางลุงป้อมนี่น่าจะมีคนมาช่วยรับมือหรือว่ารับมือไหวไหมคะ
อ๋อน่าจะไม่ค่อยมีนะคะ
อืม โอ้โหไม่มีไม่มีคนช่วยไม่มีคนช่วยลุงป้อมเลยค่ะเท่าที่คุณเอ๋ประเมิน
ไม่ ไม่มีหรอกช่วยไปเดี๋ยวเหมือนศิลาปารีณานะ
อ๋อ เพราะว่าต้องวางอนาคตตัวเองเผื่อการเมืองรอบหน้าด้วยใช่ไหม
จำไว้เลยนะคะคนที่ไม่รักลูกน้องเนี่ยจุดจบนะคะก็คือจะโดดเดี่ยวเดียวได้ในท้องเลยนะคะ
ให้กำลังใจ ส่วนตัวกับลุงป้อมด้วยไหมคะ จะมีโทรไปคุยหรือว่าติดต่อไปยังไงไหมคะ
โอ้ย เขาจำชื่อปารีณาไม่ได้แล้วค่ะดิฉันไม่ได้มีประโยชน์อะไรแล้วนะคะ
อืม
ดิฉันต้องเลี้ยงไก่ไปสร้างเล้าไก่ไปค่ะ ดิฉันสูญเสียทุกอย่างไปหมดแล้วค่ะทั้งอาชีพการงานทุกประเภทนะคะไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรมหรือรัฐสภาที่ดิฉันอยู่รัฐสภามาประมาณยี่สิบปีนะคะ
ทีนี้ฮะเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจรอบนี้ธีมเขาคือดีลแลกประเทศ
อืม
นอกจากจะพุ่งเป้าไปที่นายกแล้วเนี่ยยังพุ่งเป้าไปที่คุณทักษิณคุณปารีณาเห็นยังไง
อืม
คุณปารีณาบอกว่าสังคมคงรู้อยู่แล้วว่ารัฐบาลนี้น่าจะถูกควบคุมโดยนายทักษิณแต่อยากจะย้ำไปยังฝ่ายค้านว่าสิ่งที่ประชาชนรอดูคือการอภิปรายเรื่องการทำงานของนายกรัฐมนตรีเพราะแม้จะเข้าทำหน้าที่นานแล้วแต่ประเทศก็ยังไม่ดีขึ้นโดยเฉพาะการไม่ยอมผลักดันนโยบายที่ประกาศเอาไว้แต่ดันไปขับเคลื่อนนโยบายที่ไม่ได้หาเสียงไว้ไม่ว่าจะเป็น Entertainment Complex หรือว่าการซื้อหนี้ประชาชนที่ชวนให้น่าสงสัยว่าจะมีการทุจริตหรือเอื้อประโยชน์ให้เอกชนหรือไม่ ส่วนเรื่องคุณทักษิณจะครอบงำหรือไม่ครอบงำประชาชนคงไม่สนใจ คงสนใจแค่ว่าทำยังไงให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นความเป็นอยู่ดีขึ้นเหมือนว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด คุณทักษิณตอนนั้นเป็นนายกข้าวขายได้ราคาดี พอมองย้อนกลับไปตอนนั้นเทียบกับตอนนี้มันคนละเรื่อง โดยเฉพาะวันนี้ที่พรรคเพื่อไทยกลับมาเป็นรัฐบาลก็ทำให้ประชาชนผิดหวังเป็นอย่างมากครับ
เขาไม่ได้สนใจหรอกเรื่องคุณทักษิณนะนะเพราะเขารู้กันอยู่แล้ว นะคะ รู้กันรู้กันเห็นตามหน้าสื่ออยู่แล้วนะคะแต่เมื่อเขาได้อภัยโทษหรืออะไรต่างๆเนี่ยประชาชนก็ยังไม่อภัยแต่สิ่งที่ประชาชนจะอภัยได้ก็คือว่าการทำงานของคุณทักษิณรัฐบาลคุณทักษิณชุดนี้มากกว่า
อืม
นะเขาไม่สนใจหรอกครอบไม่ครอบ เขาเดือดร้อนเขาลำบากกันจะแย่อยู่แล้วนะคะ
คุณปารีณาเชื่อว่าการอภิปรายครั้งนี้คงไม่สร้างความสั่นคลอนใดๆให้รัฐบาลพร้อมกระตุกให้คิดครับไม่เห็นหรือว่าในสังคมออนไลน์วันนี้ประชาชนเขาเดือดร้อนกันหน้าทำเนียบรัฐบาลแต่กลับเห็นภาพวิ่งเล่นที่สนามแบบนี้สั่นคลอนหรือไม่ พร้อมชี้ช่องให้พรรคพลังประชารัฐใช้อำนาจนอกสภาอาจจะมีประโยชน์มากกว่านี้เพราะทุกคนก็รู้ว่าสุดท้ายอภิปรายไปยังไงเสียงก็ผ่านฉลุยเพราะเสียงในสภามีเพียงพอจึงมองว่าขับเคลื่อนนอกสภาดีกว่าแล้วให้พลเอกประวิตรยื่นเรื่องตรวจสอบทุจริตนายกรัฐมนตรีด้วยตัวเองก็จะดีกว่านี้
อ๋อ อ๋อ แนะนำนะ
ครับ
อ่า แนะนำไปนอกสภาดีกว่า
จริงๆก็ทำอยู่นะ
อืม
คุณเรืองไกรเขาเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเขาก็ยื่น
ครับ
ร้องเรียนนายกไปเป็นสิบเรื่องแล้ว
เออ
นี่
อ่ะ นี่ อันนี้เน้นย้ำนะ ศึกซักฟอกวันจันทร์นี้ ติด
รายการพิเศษนะครับ
ติดตามตั้งแต่เช้าอืม
รายการพิเศษที่ พีพี
ครับ
ที วี ของเรานะครับนี่ศึกซักฟอกครอบครัวชินวัตร เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป
ครับ อืม
ชมกันยาวๆทั้งทีวี
อืม
YouTube Live Facebook Live ทางออนไลน์ของเรานะครับ
ยาวไปเลย